นี่ครับแม็คนั่มบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าครับ
อืมซ้อมอยู่ที่
บางกอก
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีสองคมกับและเทรนเนอร์ครับ
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับหกสิบสาม
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือพอได้ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับแรมบ้อง
ครับผม
ไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มวยหมัดครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องดูบนเวทีครับว่าจะแก้เป็นยังไงเป็นยกเป็นยก
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหม
ครับผม
ยังก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ใครวันนั้น
เพชรดำครับ
เป็นไงบ้าง
ก็น็อกยกสามครับชนะน็อก
ชนะน็อกเข้ามายกสามเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยยี่สิบแปด
วันนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบหกครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมเมื่อกี้เห็นเข้าไปสอบแล้ว
ไม่มีครับสบายครับ
มา มาเกินหรือมาขาดเมื่อกี้
มาเกินจุดสองอีกสักนิดก็ได้แล้ว
โอ้โหจุด จุดสองนี่เดินไปเดินมาผ่านแน่นอนนะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็สี่สิบห้าสิบไฟครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ ฝากพี่น้องชาวอุบล ถ้าเจอกันมื้อแลงครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ